หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 7 มีนาคม 2565 โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 4 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน เรื่องกีฬาต้องยกให้กับที่นี่เท่านั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ทุกวัน หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับอนาคตของคนที่สำคัญที่สุดของทีมเรา ซึ่งในที่นี้ไม่ใช่ตัวนักเตะ หากแต่เป็นกุนซืออย่างทางเยอร์เก้น คล็อปป์นั่นเอง เมื่อเขาได้ออกมายืนยันเลยว่าจุดยืนของตัวเองสำหรับแผนการในตอนนี้ก็คือการอยู่คุมทีมในถิ่นแอนฟิลด์ไปจนกระทั่งหมดสัญญาในปี 2024 เท่านั้น และยังไม่ได้คิดไปไกลเกินกว่านั้น อย่างไรก็ตามล่าสุดไมเคิล โอเว่นอดีตดาวยิงความเร็วสูงของทีมก็ออกมากระตุ้นสโมสรเลยว่าให้ต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวให้กับทางนายใหญ่ชาวเยอรมันโดยเร็ว พัฒนาการของนักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมดของเราจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง โอเว่นกล่าว แต่มันมีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่จะรู้ได้ว่าเยอร์เก้น คล็อปป์เหลือพลังงานอยู่อีกมากน้อยเพียงใดกัน อย่างไรก็ตามผมก็เชื่อว่าตัวของเขาเองรู้ดีว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้สำหรับสโมสรจะได้ถูกจารึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เพราะนี่คือช่วงเวลาแห่งความรุ่งเรืองของทีมเรา เรากำลังพูดถึงหนึ่งในทีมที่เก่งที่สุดและดีที่สุดในรุ่นของเราเลย นี่คือทีมที่ดีที่สุดเท่าที่เราได้เคยเห็นกันมา ดังนั้นมันไม่มีเหตุผลว่าทำไมคุณถึงจะไม่อยากเห็นมันไปอีกนานๆจริงไหมล่ะ คุณจะอยากให้เขาอยู่คุมทีมต่อไปให้นานเกินไป หรือจะอยากเห็นทีมเล่นได้อย่างย่ำแย่ ผมเชื่อว่าไม่ว่าเป็นใครก็ตามก็คงจะเลือกเหมือนกันทั้งนั้น กับการให้เขาอยู่คุมทีมต่อ เขาเป็นคนสร้างทีมนี้ขึ้นมา ดังนั้นแน่นอนเลยว่าเขาจะต้องการการตกรางวัล ผลตอบแทนหรือความพึงพอใจส่วนตัว จากสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมาจนผลิดอกออกผล เพราะเขาสมควรที่จะได้รับมัน ดังนั้นแล้วในมุมมองของผม สโมสรควรจะเก็บเขาเอาไว้อยู่ต่อไปให้นานที่สุด เท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ ขณะที่เขายังสามารถรักษาระดับแบบนี้เอาไว้ นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อเปิดประเด็นว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของกุนซือของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันบ้างดีกว่า เขาคนนั้นก็คือติอาโก อัลคันทาร่า มิดฟิลด์เท้าช่างทองที่มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไประหว่างการอบอุ่นร่างกายก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพกับทางเชลซี ที่ทำให้เจ้าตัวถึงกับต้องหลั่งน้ำตาออกมา จนถึงตอนนี้ดาวเตะเลือดสเปนิชยังกลับมาลงสนามช่วยทีมของเราไม่ได้ และล่าสุดเควินแคมเบลอดีตดาวยิงของทางอาร์เซนอลก็ออกมาชี้ชัดเลยว่า อาการบาดเจ็บของเขาได้สร้างความเสียหายให้กับทางลิเวอร์พูล พวกเขาไม่มีใครที่เหมือนกับติอาโกอีกแล้วนะ ดังนั้นมันคือความเสียหายของทีม แคมเบลกล่าว หลายคนอาจจะคิดว่าถ้วยลีกคัพหรือคาราบาวคัพเป็นถ้วยมิกกี้เมาส์แต่นั่นไม่ได้สมเหตุสมผลเอาเสียเลย คุณจะเห็นได้เลยว่ามันมีความสำคัญมากขนาดไหนกับทางติอาโก อัลคันทาร่า เมื่อคุณผ่านมาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในรายการใด มันก็เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ นี่คือเกมที่ไม่มีใครอยากจะไม่ได้ลงสนาม ติอาโก้เองก็อยากจะลงเล่นเป็นอย่างมาก มันจะเป็นการลงประเดิมสนามที่เวมบลีย์เป็นหนแรกของเขา ดังนั้นผมเสียใจกับเขาด้วย มันมีความหมายกับเขาเป็นอย่างมาก อาการบาดเจ็บคือส่วนหนึ่งของฟุตบอล แต่อย่างไรเสียผมก็เสียใจกับเขา เพราะเขารู้ว่าเขาได้พลาดการลงสนามในเกมที่สำคัญ และอาจจะพลาดการลงเล่นไปอีกหลายเกม ลิเวอร์พูลกำลังไล่ล่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ คำถามก็คือพวกเขาจะไล่ทันไหม นั่นคือความท้าทายอย่างมากสำหรับพวกเขา และติอาโก้ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในความท้าทายดังกล่าว อย่างไรก็ตามผมก็คิดว่าฤดูกาลนี้ของเขามันยังไม่จบหรอกนะ แต่ลิเวอร์พูลจะต้องคิดถึงเขาแน่ในช่วงเวลาที่เขาลงสนามไม่ได้ เขาไม่ได้มาอยู่กับลิเวอร์พูลเพื่อที่จะปล่อยเวลาให้เสียไป แต่เขามาที่นี่เพื่อคว้าแชมป์ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมเราณตอนนี้ที่กำลังเบียดกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบหายใจรดต้นคอกันบ้าง ชัยชนะของทางซิตี้เหนือทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อคืนที่ผ่านมา ก็ทำให้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำแต้มทิ้งห่างทีมของเราเป็น 6 คะแนนตามเดิม อย่างไรก็ตามสถานการณ์ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเพราะลิเวอร์พูลเหลือเกมในมือมากกว่า 1 นัด และหากสามารถคว้าชัยชนะในเกมนั้นได้ก็จะบีบช่องว่างลงมาเหลือเพียง 3 แต้มเท่านั้น ล่าสุดเควิน เดอ บรอยน์จอมทัพคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เพิ่งยิง 2 ประตูใส่ทางเรดเดวิลเมื่อคืนนี้ก็ได้ถูกนักข่าวสอบถามหลังเกมถึงความกดดันที่ลิเวอร์พูลไล่หลังมาเช่นนี้ ทว่าเดอบรอยน์ก็ยืนยันว่าแม้จะถูกหายใจรดต้นคอมา แต่พวกเขาไม่ได้โฟกัสที่ผลการแข่งขันของทีมอื่นทว่าพุ่งสมาธิทั้งหมดกับการคว้าชัยชนะในแต่ละเกม เมื่อวานนี้เราพิสูจน์แล้วว่าเราเป็นทีมที่ดี และเราก็เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ เราสมควรที่จะได้ 3 คะแนนแล้ว เดอะบรอยกล่าว ลิเวอร์พูลไล่กดดันเรามา แต่เราก็โฟกัสกับการคว้าชัยชนะในแต่ละเกม และเราก็ตอบสนองให้เห็นเมื่อคืนนี้ เราลงเล่นและบางครั้งเราก็เก็บผลการแข่งขันไม่ได้ แต่เราเล่นฟุตบอลตามแนวทางของเรา และนั่นคือสิ่งที่เราจะเดินหน้าทำกันต่อไป นับจากตอนนี้ไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาล เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 4 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในแนวรุกคนสำคัญของทีมเราอย่างซาดิโอ มาเน่กันบ้าง เมื่อทางแดนนี่ มิลส์อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษได้ออกมาฟันธงเลยว่าการย้ายเข้ามาของหลุยส์ ดีอาซปีกตัวใหม่จะเปิดช่องสำหรับการย้ายทีมของมาเน่หากเจ้าตัวและสโมสรมีความเห็นที่เห็นพ้องต้องกัน สิ่งที่ลิเวอร์พูลทำในนโยบายการเสริมทัพของพวกเขาและการซื้อนักเตะใหม่เข้ามามันเป็นการเตรียมตัวสำหรับชีวิตหลังยุคของซาดิโอ มาเน่และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ มิลส์กล่าว นักเตะที่พวกเขาเซ็นสัญญาเข้ามานั้นมันทำให้คุณเข้าใจสถานการณ์ได้เลยว่าทางหลุยส์ ดีอาซคือของจริงและเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพเขาจะเล่นตรงกลางก็ได้หรือเป็นปีกก็ได้ มันเป็นการเสริมทัพที่ดีและเป็นการวางแผนที่ดีของลิเวอร์พูลด้วยพวกเขามองในระยะยาวมาเน่และซาลาจะไม่ได้อยู่กับพวกเขาตลอดไปมันจะถึงจุดที่ต้องหาคนเข้ามาแทน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามมันจะต้องเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นใน18 เดือนข้างหน้าหรือบางทีอาจจะเป็น2หรือ3 ปีแต่สุดท้ายมันจะถึงจุดที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในตอนนี้พวกเขากำลังรับมือกับเรื่องนั้นต่อสู้กับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามหากมาเน่ไม่พอใจและอยากจะย้ายทีมเขาก็คงได้ย้ายในตอนนี้เขาสามารถย้ายได้แน่แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ